เบาว่ะ ไปเจอกัน
แพนเค้กผมไม่ชอบกินช็อกโกแลต
เดี๋ยวพี่ต้องเป็นคนตีโว้ยพี่พี่เองพี่ตีพี่ตี เดี๋ยวโว้ย
โอ้ย ทำไม่เยอะเห็นเห็นทำไมสัมภาษณ์อีกอันนึงบอกว่าไปจีบ
โดนจีบโดนจีบ บนเวทีแล้ว
เอาเหรอครับ
เฮ้ย
ต้องหยิบขันมา
โอ้ย
เนี่ยทานโลลาโลลา
โอ้ย
สรุป
ฉันถามเธอว่าตอนเธอเลือกบทลงโทษเธอเลือกจากอะไร
เลือกจากไม่อยากให้เขาเดี๋ยวหน้าเขาเป็นแผลเดี๋ยวหน้าเขาเป็นแผล
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
มองหน้ากันหนึ่ง สองสาม
ยังไงอ่ะ
ค่ะ
แล้วไปนั่งหมิ่นหมิ่นนะ
ทำไมทำแบบนี้
เอาจริงๆนะ ในในเรื่องอ่ะเขาให้ต่อยด้วย
โอ้
แต่ไม่ต่อยนี่
แค่บอกว่าใครใครพูดสิวัตรสวัสดิ์มณีเหรอหรือเขาบอกให้
ใช่ใช่แบบตอนแรกเหมือนที่พี่แกะเขียนไว้พี่แกะอยู่ไหนพี่แกะ
พี่แกะเลยแต่เราบอกกับผู้ทางผู้กำกับทีมงานเองว่าขอ
ใช่เราเราไม่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไม่อยากต่อยเขาดีกว่าเออ
ดึงเขาขึ้นจากเตียงอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เจ็บไหม เจ็บไหม
ว่าหวานมากไหม